ใช่ ผ่านไปหนึ่ง ผมผ่านไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะ ผมเพิ่งรู้ทริค ว่าการซ่อนแอบมันไม่ได้ช่วยอะไร วิ่งดีกว่า เสียเวลามาก ตัวที่มันเดินไปเดินมาแบบมั่วๆแบบนั้น อ๋อ Rest in peace Rest in peace Rest in peace อ่ะ Remember that note only add in what
They're in my blood and they want to get out. Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah!
มันคือคุกเหรอ เว้ย มันจะต่อยผมเปล่า
Back, no more sleep.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
No
We give him a running start.
There's an idea.
You look like you've seen a ghost. And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
โอ้ย อย่ามาคุยเรื่องจะฆ่า จะฆ่ากันได้ไหม ขอร้องแหละ
They are.
เฮ้ยคนนี้หัวโมงไปหมดเลย แล้วเราจะออกไปได้ยังไง
Are you eating good humor science? He only one.
เฮ้ย ประตูนั้นเปิด ไปที่ประตูเปิด Run boy you can run but you What the heck เขาทำอะไรกันเมื่อกี้ ที่อยู่ก็โผล่หน้ามาตกใจหมด Hide โอ้แล้วแบตจะหมดแล้วด้วย Agree hide มันไม่ได้ไปทางนี้เหรอ มันไม่มีทางไปแล้วหรือเปล่านะ หรือว่า แล้วผมทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ที่ผมผ่านไปตรงนู้นเพื่ออะไร อันนี้มันห้องเดียวกับที่เรามาหรือเปล่า
I couldn't wait until I finished, but I saved some for you.
ไอ้สองคนนั้นมันจะฆ่าเราไม่ใช่เหรอ New object follow blood trail blood trail to exit ต้อง jump scare เราแน่เลยอะ Close door behind you ฮะ Closing อ่า
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring. Shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
ไอหมอนี่อีกแล้ว เจ๊เอ๋ นี่เขาไม่เห็นเราเหรอ อันนี้ อ่าโอเคให้เราวิ่งไปก่อน
I'd like you to stay quiet.
Prepare to run now เหรอ
I'd like you to stay quiet.
ไอหมอนี่จะวิ่งไล่เราใช่ไหมถ้าเราผ่านไปอ่ะไป ไป What? Oh no! I told you I told you เฉยเลย หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะทิ้งมันไว้ในห้องนั้นแล้วเราก็วิ่งไปที่ห้องที่เราเจอมัน ห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอ
I'd like you to stay quiet.
อ่า I say prepare to run นะใช่ พร้อมวิ่งอยู่แล้วเมื่อกี้ He love you why you เอ่อ why you run out
เฮีย บอกให้หยุดไง เฮ้ยมึงอย่าวิ่งหนีดิอ่าเอ้ย พูดไม่รู้เรื่องวะบอกให้หยุดไง
เขาไม่ได้รักผมมาดิ
Separate.
เขารักผมอะไรก่อนนะ เขารักผมตรงไหนเนี่ยไล่ตีผมอย่างเดียวเลย Love meat เฮ้ย เขาทำอะไรกันอะ อุ๊ย
Little sisters.
เฮ้ยสองคนนั้นมา
I'd say we were
ไอ้สองคนที่จ้องจะเซ็ตหยอดสู่พอสองหม้อสองห่อใส่ไข่ผม
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
Job-like in the suppression of our desires.
But now,
Now.
now we indulge.
Yes.
His tongue and his liver.
Yours.
Mine.
They're in my blood and they want to get out.
นี่เองจะไปหาเขาอีกเหรอเนี่ยเขาเขาจะขู่ฆ่าเองนะเนี่ย มันต้อง jump scare ผมแน่เลยตรงเนี้ย โอ้แล้วเข้ามาหาไอ้สองหน่อนี้ มีมันไทยแล้วแตกไม่ได้ใช้นาน พอ ตรงนี้ไม่มีตู้ด้วย ใครเดินอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ ผมเริ่มต้องใช้แล้วอ่ะ ห้องอาบน้ำ จอนิสคี คีย์การ์ด อืม ไม่อยากไปแล้ว เปิดไว้ดีกว่าเผื่อมีอะไรอันตราย ล็อกเกอร์เข้าไม่ได้ ล็อกเกอร์น้อย Exit through the shower ไว้ Oh what what ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มันมีคนมาข้างหลังได้ด้วยอ่ะ ปิดประตูก่อน หวัดดีไหมเอาหวัดดี มาพร้อม เอ พี ไอ Open Up เฉย เฮ้ยผลเราจะไปยังไงอะ มันดักหน้าดักหลังเลยดิ เอาไปยังไงอะ My God that scare me หรือ เอฟ บี ไอ Open Up Open Up เหรอ หรืออันเนี้ยมันเข้าไปแล้วมัน มัน มันมีตัวมาข้างหลังอะ มันทำยังไงอะ ตรงนี้ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยมันมายังไงวะ มันมายังไงก่อน Yeah, I was focused on the game. แย่ละ เวนชานาอินชานาอินชานา จะโดนฆ่าด้วยวิธีไหนก่อนนะตอนนี้ปีนปีน อ๋อนี่ไง
My God, he vanished.
อ๋อ
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
ออกมาขนาดนี้ก็ดีไหม
That was my intention.
He thinks we're assholes.
Or stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
เฮ้ย อ๋อมันมีแต่ รายชื่อของ ก็คือหลังจากวันนี้ไปผมกินต้มเครื่องในไม่ได้อีกแล้วหลังจากเนี้ยหลายๆวันเลย มันคงเห็นภาพพวกนี้ลอยขึ้นมาบนหัว เอา alert โอ้โหเอาบิ๊กเบิ้มมา big boy big boy เฮ้ย เฮ้ย how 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 I เอาวิ่งวิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนจุดที่มันเปิด ไปไปไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหดึงแขนหลุดเลย Upper boy ไปไงอะ อ๋อนี่ไง โอ้ยขอโทษฮะ โอ๊ยโอ้โอ้โอ้ อืม เราโดนจับเข้าไปอีกแล้วปะเนี่ย อย่าบอกนะว่า cutscene อีกแล้วเหรอ เกมหาของนั่นจบยัง มีภาคใหม่เล่นแล้วอะดิเปาโลสวัสดีครับ เฮ้ย เขามา หัวโอ้โหเสียใจหลับคาไลฟ์วันก่อนเหรอโอ้ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย ได้เอาละเอาละ พีทพีทสนุกเลยล่ะ บอกให้เอาละเนี่ย ตอนแรกเอาลาสใช่ไหมตอนนี้จะเอาเอาเอาบลิสแล้วเออเอาบลิสใช่ไหมที่แบบว่าหายใจนะมันจะเป็นลมหายใจสุดท้ายแล้ว เราต้องวิ่งไปยังไงอ่ะเราต้องวิ่งผ่านไปไหมอ่ะขอลองวิ่งลองลองวิ่งดูหน่อยนะ ไม่ เอาลบเกมทิ้งไง อยากลองดูว่าเราวิ่งผ่านอ้วนได้ไหม
I'll make the pain stop.
They can hear you run เหรอ ถ้าเรา sneak หมายถึงแบบ ถ้าเราค่อยๆเดินอ่ะ walk เอ่อถ้าเรา walking อ่ะ มันจะได้ยินหรือเปล่า <laughs> I don't know I just lick and run โอเค โอเค เสี่ยงมาเลยใช่ไหม แล้วก็วิ่ง เกมมันแบบว่า เออโคตรทรงพลังเลย แล้วคือเปิดผ้าไม่หยุดนะ ไม่ยอมไปไหนด้วยนะ เราวิ่งไหม เราวิ่งไหม เอ๋วิ่งดีป่ะ ไปละ กลัวกลัวกลัวโชคดีแซมมี่ อุ๊ยอย่าละเฮ้ยเชิด เกมนี้ไม่ค่อยจ่ายค่าไฟเลยจริง Good night it's uh ten p m I need to sleep ฝันดีครับผม ฝันดีมากๆครับคุณไนท์ขอบคุณมากครับที่อยู่เป็นเพื่อน แล้วหลังจากนี้เราเราต้องไปไหนก่อนเนี่ย